ครับพบกับผมนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับมารับซื้อเหรียญเหมือนเดิมนะครับให้เหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อบ่อยเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็รับซื้ออยู่เรื่อยมานะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทแรกนาขวัญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะคุ้นเคยอยู่นะครับหลายคนหลายท่านก็อาจจะมีอยู่นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาท รุ่นนี้นะครับก็คือเหรียญหนึ่งบาทแรกนาขวัญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แต่มีทั้งแบบไม่มีราคาเลยและแบบที่ผมตามหานะครับซึ่งแบบที่ผมตามหานั้นก็เป็นการชี้ชอบเป็นการส่วนตัวครับผมเองนะครับ แบบที่ผมจะมารับซื้อเหรียญละหนึ่งแสนนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับระหว่างแบบไม่มีราคาเลยและแบบที่ผมตามหานะครับ แบบไม่มีราคานั้นก็จะเป็นแบบ หาง่ายนะครับไม่นิยมนะครับ ผม ผมไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบราคาแพงนั้นจะต่างกันแบบไหนกับแบบไม่มีราคาชมภาพครับมาดูทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ ให้ดูนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับถ้าแบบราคาแพงนั้นนะครับ พระเศียรของพระองค์ท่านนะครับจะชิดติดกับข้อความตัวอักษรด้านบนนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็พระบรมรูปของพระองค์ท่านด้านล่างนะครับ จะห่างจากขอบเหรียญด้านล่างนะครับถ้าแบบราคาแพงนะครับจะมีช่องว่างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ให้สังเกต ตัวพอสำเภาตรงคำว่าภูมิและเลขเก้าไทยนะครับ ถ้าแบบราคาแพงนั้นนะครับเกือบจะชิดติดกับพระบรมรูปของพระองค์ท่าน ทั้งทางด้านซ้ายและก็ทางด้านขวานะครับ กลับกันนะครับกับแบบไม่มีราคานะครับก็สังเกตกันได้เลยนะครับผมได้ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคานั้นนะครับพระเศียรของพระองค์ท่านนั้นก็จะห่างจากข้อความตัวอักษรด้านบนนะครับจะมีช่องว่างที่เยอะเลยนะครับ แล้วก็พระบรมรูปของพระองค์ท่านด้านล่างนะครับ ก็จะไม่ห่างจากขอบ ด้านล่างนะครับ ไม่เหมือนแบบราคาแพงนะครับจะห่างเยอะนะครับแล้วก็ ตัวพอสำเภาและเลขเก้าไทยนั้นก็จะห่างจากพระบรมรูปของพระองค์ท่าน ทั้งซ้ายและขวานะครับจะแตกต่างกับ แบบที่มีราคาแพงผมตามหานะครับก็เปรียบเทียบดูเลยนะครับและมาดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับสองภาพนี้ก็คือแบบไม่มีราคาและแบบราคาแพงนะครับแบบราคาแพงจะเป็นภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ถ้าดูแบบนี้ก็คงจะแยกแยกไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ขยายภาพทีละช็อตแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับ แบบราคาแพงนะครับให้สังเกตวงกลมสีแดงสามวงนะครับ จุดสังเกตมีอยู่แค่นี้นะครับแบบราคาแพงนะครับ วงกลมสามวงสีแดงนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับเห็นตัว F ไหมครับถ้าแบบราคาแพงนั้นจะชิดกับธงนะครับ แล้วก็ ตัว G นะครับจะห่างจากตัวสระอุนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เห็นหน้าคนไหมครับจะชิดติดกับตุ่มหยดๆย้อยๆลงมานะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานะครับจะต่างกันนะครับจะตรงข้ามกันเลยนะครับ ตัว F นั้นจะห่างจากธงนะครับแล้วก็ตัว G นั้นก็จะชิดติดกับตัวสระอุนะครับแล้วก็หน้าคนนั้นก็จะห่างจากตุ่มย้อยๆลงมานะครับจะมีช่องว่างนะครับแบบนี้คือแบบ ราคาถูกผมไม่รับซื้อนะครับ หากใครมีนะครับแบบราคาแพงที่ผมได้อธิบายไปทั้งทางด้านหน้าของเหรียญนะครับแล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ ถ้าว่าเหรียญนั้นผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ หนึ่งแสนบาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้น ผ่านการใช้งานนะครับหรือว่าไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ ราคาก็จะลดลงตามสภาพนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนั้นก็คือ ไอ ดี ไลน์นี้นะครับเห็นไหมครับ